สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มนะครับตอนใหม่ก็คือจะเป็นเรื่องว่า ถ้าเราสนใจอยากที่จะ มี requirement อะไรก็ตามนะ ผมจะลองมาแก้โจทย์ให้ดูว่า คุณจะต้องแก้ปัญหาแบบนี้ยังไง นี่จะเป็นตอนแรก แล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะมีตอนแบบนี้เรื่อยๆเนาะถ้าคนชอบอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มกันเลยว่าปัญหาของวันนี้ problem of the day คืออะไร ปัญหาของวันนี้คือเรามี requirement มานะครับ requirement นี้บอกว่า ช่วย design system ที่จะ extract key financial documents extract information จาก financial document มาจาก source สัก source หนึ่งใช่ไหมแล้วก็เก็บในสัก database สักที่หนึ่งครับ คือโจทย์แบบนี้มันจะเป็นโจทย์ที่ ใครเก่ง finance เยอะๆก็จะรู้เยอะถูกไหมแต่บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มาสายfinance โจทย์พวกนี้ผมก็ collect มาจากปัญหาที่ผมเคยเจอ แล้วก็อาจจะปรับเปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยให้มันดูแบบพูดได้ใน Public นะครับ เพราะว่าบางทีมันเป็นอะไรที่ คนทำงานอยู่จริงๆ ผมอาจจะต้องมา twist นิดนึงให้มันพูดได้ใน Public ทีนี้ ตัวอย่างมาดูตัวอย่างเอกสารก่อนว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหน คือถ้าเรามาไล่ดูอะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างเอกสารเนี้ยมันก็จะเป็นหลากหลายใช่ไหมเป็นทั้ง text base ด้านขวามือ summary executive หรือมันจะเป็นแบบ statement ที่มีแบบเป็นเชิงตารางอย่างเงี้ย ที่เขาจะต้องมานั่งสรุปตัวเลขอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมด อันเนี้ยคือจะเป็น document ที่เกี่ยวกับเรื่อง financial document แล้วถ้าเรากลับไปที่โจทย์นะครับ เราอยากที่จะ extract key entity ยกตัวอย่างเช่น อยากจะดึงพวก revenue อยากจะดึง specific financial information หรือ description อะไรบางอย่างออกมา ซึ่ง data เรามีอยู่ 2 แบบเนาะเป็น text อยู่ด้านขวามือที่เห็น นี้แล้วก็จะเป็นตารางนะครับด้านซ้ายมือ โดยสิ่งที่จะเกิดขึ้นอ่ะคือปลายทางอ่ะเราจะมี Excel ใช่ไหมหรือ some database ที่เก็บ data แล้ว data ที่มันจะเก็บเนี่ยก็คือจะเป็นว่าเออปีนี้นะครับ ปีนี้ มันมี revenue เท่าไหร่ มีspecific financial description คืออะไรนะเก็บใน ตัว ฐานข้อมูลแบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแบบมานั่งเหนื่อยในการ ต้องมานั่งกดปุ่มเพื่อจะเปิดแอปของ financial document แล้วก็สรุปอ่านเองแล้วก็เขียนเองจดใน Excel เนี่ยเราไม่ต้องทำท่านั้น เราเปลี่ยนมากลายเป็นว่า เราจะให้ เทคโนโลยีช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น ดีไซน์ยังไง โอเค อันนี้ผมขอเล่าในมุม normal people ก่อนละกัน คนธรรมดานะครับ คือต้องบอกว่าตารางที่เอตารางเนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้น แล้วมันจะเป็นโจทย์ที่บางทีอ่ะที่ผมเจออาจจะเป็นตารางที่ให้เป็นชนิดแบบสแกนมาใช่ไหมเราต้องใช้ OCR ในการ extract สิ่งนี้เข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเป็นคนที่ใหม่อ่ะผมแนะนำว่าคนที่ใหม่ใช่ไหมเรากำลังเริ่มต้น เราก็อยากจะแบบ get value เร็วๆ แนะนำให้เราอ่ะ scope แล้วก็เริ่มทำจาก text ก่อน text base อย่างเดียวที่มันเป็นประมาณตะเกียนะครับ text base อะไรประมาณนี้นะครับเอ้ยไม่ใช่text base อารมณ์แบบนี้นะครับ ที่มันมีแต่ text เยอะๆนะครับแล้วก็ตารางน้อยๆ เป็นไปได้ให้ scope จากตรงนี้ก่อน ถ้าเป็น junior หรือคนเริ่มใหม่ นี้เราจะมา design system ยังไง เดี๋ยวเรามา walk through กัน คืออย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องดูเนาะว่า Data เนี่ย เราจะได้ Data เนี้ยมาจากไหน ส่วนใหญ่แล้วอะอะไรที่มันเกี่ยวกับ finance อะ data พวกนี้มันน่าจะอยู่ใน public อยู่ใน some link นะพวก set อะไร blah blah อะไรพวกนี้หรือมันจะมี some specific link ที่มันโหลดเข้าไปแล้วก็เปิดโหลด financial data ได้นะครับ ทีนี้พอเราพูดถึง Data อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ใช่ domain expertise ใน finance ผมแค่รู้ว่าจะเอา tech มาช่วยยังไง ทีนี้ Data เนี่ยมันก็ใช่ไหมมาจากได้จากหลายส่วนแล้ววิธีที่เราจะดึง Data มาจากไหนได้บ้างนะครับ ได้หลายส่วนเลย ก็ API บางทีอ่ะอย่างประเทศไทยมันจะมีเซตใช่ไหมแล้วในเซตอ่ะมันก็จะมีแบบ API นะครับ ผม search ดู API for set 50เนี่ยมันจะมี API ของมันอยู่เราก็อาจจะดึงใช้ API ในการดึง Data พวกนี้นั้นถ้ามันมี อันนี้เป็น best case scenario ถ้าไม่มี API สิ่งที่เราทำได้คืออะไร ก็อาจจะต้องทำท่า web scraping ซึ่งใน web scraping เนี่ยมันก็ทำได้ใน 2 มุม ทั้งการ scrape แบบดึง HTML มาแล้วก็ summarize หรือเราจะทำแบบ Selenium RPA oops Selenium Playwright นะครับ RPA ซึ่งไอ้ด้านล่างกับด้านบนต่างกันยังไง คือเราต้องเข้าใจเนาะว่าทุกหน้าเนี่ยมันจะมีแบบพอเราเปิดในเว็บไซต์อ่ะมันจะมี HTML ใช่ไหมครับ แล้วใน HTML นั้นเนี่ยเนี่ยอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวดูหน้านี้นะ ผมคลิกขวาแล้วกด inspect ทุกหน้าเนี่ยมันจะมี HTML อยู่ แล้วในรายละเอียดหน้ามันก็จะมีคอนเทนต์ที่อยู่ในนั้นนะครับ เนี่ยเผื่อใครไม่รู้ แล้วไงต่อ เราสามารถเอา HTML เนี้ยมาสรุปหรือจะใช้ Beautiful Soup ในการดึง Key Entity ก็ได้เหมือนกัน เป็น library ของ Python แล้วก็ไอ้ด้านล่างเนี่ย Selenium Playwright RPA มันจะเป็นอารมณ์แบบเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็นั่ง copy นู่นนี่นั่น take action หมายถึงแบบเหมือนจำลองเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ copy content มาเนี่ยใครใครไม่รู้ลองไปอ่านดูได้ แต่เอาเป็นว่ามันมีอยู่หลายเทคนิค เทคนิคที่ผมจะแนะนำที่สุดอะคือถ้ามันมี API ก็คือจบชีวิตสบายกว่าเยอะ Web Scraping มี limitation อะไรเยอะแยะไปหมด ถ้าเราสามารถมี API หรือมี REST API ในการเรียกdata ต่างๆจากเช่นเราสามารถส่ง year ไปได้ใช่ไหมครับ หรือเราสามารถที่จะส่ง year แล้วก็ document type อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมให้มันคืนแบบเป็น text หรือไฟล์ link ให้เรามาดาวน์โหลด แบบนี้ชีวิตเราอ่ะจะง่ายมากๆ ง่ายจะจัดเทียบกับเราไปทำด้านล่าง แต่ด้านล่างก็ทำได้แค่ใช้เวลาเยอะ แต่ผมจะขออนุญาตไปด้วยอันบนนะครับ คือถ้าสมมติว่า โอเคเรามี API ของ data source พวกนี้ที่เราสามารถที่จะป้อนวันที่ใช่ไหมครับ ของ financial document เนี่ยอาจจะมีปีอยู่ปี 2024 เช่นนะ input เราอาจจะเป็นใน API เราอาจจะเป็น year เนี่ยคือ 2024 oops แล้วก็doc type อาจจะเป็น doc type ที่ 1 อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้นะ คือ anonymize สำหรับเรื่อง finance แล้วสุดท้ายอ่ะมันก็จะคืนGoogle Drive Link หรือว่า S3 Link นะครับ มาให้เราดาวน์โหลด อันนี้ก็ perfect เลย ดาวน์โหลด PDF อะไรก็ว่ามานะครับนี่ก็จะ perfect เลย เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากได้ หามาให้ได้ พอเราหาสิ่งนี้มาได้เสร็จปุ๊บ จากตอนแรกเนี่ยที่คนอ่ะจะต้องมานั่งไล่ดูปีหนึ่ง2024แล้วก็นั่งไล่หา doc type ก๊อปวางเนี่ย สิ่งที่เขาทำอ่ะคือเขาสามารถที่จะเรียก API นะ ก็คือเนี่ยจะเป็น source ใช่ไหมที่มีเอกสาร financial ที่เป็น text only สิ่งที่เขาทำอ่ะก็คือเขาสามารถที่จะเรียก API นะครับ เพื่อจะดึง Data จาก source นี้มาให้ได้นะครับ แล้ว Data เนี้ยเราก็จะมาทำ something ต่อปึ๊บเดี๋ยวจะอธิบายให้ว่า something เนี้ยคืออะไร แต่เราจะเรียก API มา แล้วก็คืนเป็นลิงก์เข้าสู่ดาวน์โหลดแต่ละไฟล์ใช่ไหมพอเรามีซอสที่เป็นพวกนี้เรามีลิงก์มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ Python script ในการโหลดไฟล์เข้ามาในเครื่องเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจินตนาการเนี่ยก็คือเราจะมีแบบในเครื่องเราอ่ะมันจะพอเราเรียก API เราก็มีลิงก์ดาวน์โหลดแล้วอ่ะเราก็จะมีแบบเป็นเชิงเป็น PDF เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ปึ๊บแบ่งตามปีอะไรก็ว่ามาใช่ไหมปึ๊บเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลยโอเคเนี่ยมันก็จะไล่ยิง API ใช่ไหมเพื่อดาวน์โหลดสิ่งนี้ลงมาในอ่ะ let's say maybe เริ่มด้วยเครื่องของคุณคอมพิวเตอร์ของคุณนี่เป็น your laptop ก็ได้ค่อยมาดูว่า deploy ยังไงทีหลัง แต่ว่าโอเคโหลดเอาลิงก์มาดาวน์โหลด PDF เข้าเครื่องของคุณ เสร็จแล้วทำไงได้ต่อบ้าง goal ของเรากลับไปที่ goal ของเราก่อน goal ของเราคืออยากจะที่จะ extract key entity หรือจาก source นั้นๆมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะอย่างแรกอ่ะเราอ่ะจะต้องแปลง PDF ใช่ไหมให้กลายเป็น text ก่อน PDF ยาวๆมันอาจจะยาวแค่ไหนก็ได้นี่ก็แล้วแต่ ถ้าสมมติผมจะแนะนำอย่างนี้ ถ้าสมมติว่า PDF เนี่ยไม่ได้ยาวมากใช่ไหมอาจจะยกตัวอย่างเช่น maybe 10หน้าหรือไม่เกิน 10 หน้าเนี่ย solution จะเล็กแล้วก็จะไม่ยาก หรือน้อยกว่า 10 หน้าหรือ 10 หน้าอะไรเงี้ยจะพอได้แล้วกันทำไม่เยอะเกิน ที่เราทำอ่ะคือตอนที่เรามี PDF อยู่ในเครื่องเราใช่ไหมครับ ที่โหลดมาแล้วโดยการใช้ API เราก็อาจจะ transform อันนี้ให้กลายเป็น text โดยใช้แพ็กเกจของBeautiful Soup พวกนี้ทำได้หมดเลยในสคริปต์ Python ในสคริปต์ Python ทำได้หมดเลย ก็แค่ใช้สคริปต์ Python ธรรมดาแปลง PDF ให้กลายเป็น text สบายมาก พอทำเสร็จแล้วเราก็อาจจะเลือกที่จะยิงเข้าสู่ GenAI model ใช่ไหมGoogle AWS Azure อะไรพวกเนี้ยยิงได้หมดใช่ไหมยิงไปยิงทำอะไรใช่ไหมปุ๊บยิง API ไปปุ๊บส่ง information กลับมา เราเอา text อันใหญ่เนี้ยโยนเข้าสู่ Gen AI แล้ว prompt ให้ Gen AI ว่า please extract key entities including revenue ใช่ไหมปึ๊บ financial description อันเนี้ยคือสิ่งที่เราอยากจะให้มันทำก็คือเรา prompt ให้ GenAI เนี่ยทำการดึงข้อมูลเกี่ยวกับ revenue financial description อะไรพวกนี้มาแล้วในแต่ละ PDF เนี่ยก็ให้เรา store ผลนะครับคือตอนนี้วาดทุเรศมากแต่เดี๋ยววาดให้ใหม่ ให้เรา store ผลไว้อยู่ในสักที่หนึ่งนะครับอยู่สักที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่น จะเป็น database หรือถ้าเป็น for personal use ก็เป็น Google Sheet ก็ได้เนี่ยแล้วแต่นะแล้วแต่แบบ enterprise ว่าอยากจะให้เก็บที่ไหน ถ้าแบบไม่ใช่ tech จ๋าก็เก็บ Google Sheet ก็ไม่ติดอะไรครับแล้วคือพูดง่ายๆอ่ะ logic ก็คือเรานั่ง loop ตัว PDF พวกนี้แล้วก็เอาผ่าน GenAI ในการ extract key entity ออกมา แล้วก็มาเก็บใน Google Sheet ซึ่งเทคนิคที่ผมเล่ามาเนี่ยมันจะใช้แค่ GenAI ธรรมดา ไม่จำเป็นจะต้องไปถูตัว Agentic AI ด้วยซ้ำนะครับ จะออกแนว programmatic เลยที่เราแบบ define flow ชัดเลยว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ ทีเนี้ยผมจะมาวาดให้มันชัดเจนอีกทีดีๆก็แล้วกันว่าเราจะทำให้สิ่งนี้มัน automate ยังไง เพราะอันนี้มันเป็นการสื่อสารว่าเออเราจะทำให้มันรันแบบให้มันรัน locally แล้วก็ export เข้าสู่ Google Sheet ซึ่งอธิบายนิดนึงเนาะมัน Google Sheet ก็จะมี API นะครับในการที่เราจะสามารถเอาdata พวกนี้ไปเก็บได้แต่โอเค เรากลับมาในโลกของเราก่อน เราจะทำยังไงให้มัน automate สิ่งที่เราทำได้คือโอเคสมมติเรามี source of data เหมือนเดิมสิ่งที่เราจะทำอ่ะคือเราอ่ะอาจที่จะนะครับ wrap อยู่ในไฟล์นี้จะเป็นไฟล์หรืออะไรก็ได้เรามีแบบ Python script ก็ได้อันนี้ยกตัวอย่างนะ ใน Python script เนี่ยเราก็จะมีรายละเอียดใช่ไหมว่าให้เราload PDF from API แล้วก็extract text summarize in table ก็คือ summarize ตัว entity ต่างๆเนี่ยให้อยู่ใน table format เสร็จแล้วเราก็for loop อย่างนี้เขียนไม่พอปึ๊บ loop loop through ยกตัวอย่างเช่น มันมีปี2ทำปี 2024 ใช่ไหม Q1 quarter 1 อาจจะมี 10 doc type ก็ได้นะครับเราทำยังไงให้มัน automate คืออย่างแรกเนี่ย พอเรามี script .py ตัวนี้วิธีที่เราทำได้ automate มันมีหลายวิธีมาก ๆ เลย จริง ๆ คุณจะไปใช้ no code tool แบบ n8n ก็ได้ก็ไม่ติด แต่เนี้ยผมจะมาโชว์ในมุมไม่ใช่ no code ละกัน คืออย่างแรกอะ่ะ พอเรามี script.py เสร็จแล้วปุ๊บ พอเราทำงานอ่ะ เราอาจจะ wrap สิ่งนี้ด้วย docker file อะไรเงี้ยก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกใจ จริงๆเป็น script.py ก็ได้ แต่ถ้าเอาง่ายๆก็ .py ไปเนาะแล้วเราก็ถ้าแบบง่ายๆเลยแบบ basic พื้นฐานน่ะเราสิ่งนี้ไปรันบน Jupyter Notebook ที่อาจจะเป็นอยู่ใน GCP หรือ Google Cloud Platform แล้วเราก็ schedule ไปเลย every ไม่รู้ว่า x day ก็ว่ามาใช่ไหมคืออย่างอันเนี้ยเผื่อใครไม่รู้นะ cloud ต่างๆเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ใน โน้ตบุ๊กอะครับ Jupyter Notebook ฟีเจอร์อ่ะเผื่อใครไม่เห็นภาพ Google Workbench เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ของ Google นะครับ ที่เราสามารถที่จะสร้างโน้ตบุ๊ก เป็น Jupyter Notebook แล้วเราก็สามารถที่จะ schedule ได้อะ schedule ได้ว่ามันใช้เวลาให้มันรันถี่แค่ไหน อ่ะกลับมา อ่ะวิธีง่ายสุดเลยอ่ะ คือ Jupyter Notebook เซตเวลาให้มันรันเรื่อยๆ โค้ดเนี่ยให้มันรันไปเรื่อยๆ แล้วก็ในโค้ดเนี่ยมันจะมีlogic store in Google Sheet ด้วยผมลืมเพิ่มเนาะ แต่เนี้ยก็คือจะเป็นวิธีที่จะทำให้มัน automate คือเอาก้อนโค้ดเราไม่ต้องมี Docker file ก็ได้ ไปใส่ใน Jupyter Notebook แล้วก็รันเป็น batch ทุกๆ x day นะครับเนี่ยง่ายสุดเลยสำหรับคนที่เริ่มต้น ถ้าเราอยากจะไปอีกหนึ่งระดับให้มันดียิ่งขึ้น ก็อาจจะที่จะเป็น ถ้านะครับ มี Python script แบบอันบนนี่แหละ แล้วก็อาจจะเขียนด้วย Docker file ด้วย เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นท่า advanced หน่อยมันไปได้หลายท่าขอบอกท่าหนึ่งแล้วกัน ถ้าอยากจะเปลืองหน่อย ก็อาจจะเป็นเราเอา VM มา แล้วใน VM เนี่ยเรา set cron job ครับ ให้มัน trigger ทุกๆ x day นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ cron job มันจะเป็นอารมณ์แบบ search ให้ดู เนี่ยมันจะเซตได้ว่าเราอยากจะให้อันเนี้ยโค้ดอ่ะมันรันทุกๆกี่นาที ซึ่งเทคโนโลยีข้างหลังไอตัว Jupyter Notebook Workbench ของ Google เนี่ยก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกันนะ cron job แต่เราอ่ะเขียนเองก็ได้ถ้าเราอยาก อันนี้ก็คือจะเป็นท่าหนึ่ง choice หนึ่ง choice สอง อีกท่าหนึ่งอ่ะที่เป็นท่า standard หน่อยที่ออก production มากกว่านี้นิดนึงก็จะคือจะเป็นท่า อ้างอิงจาก Stack Google ก็คือจะเป็นการเอาใช้ Cloud Function ใน Google Cloud Function มันจะ define แบบ script Python ได้ แล้วก็ไม่แน่ใจอาจจะมี Docker แล้วก็มี requirement text อะไรเงี้ย แล้วก็จะมี เรียกว่า cron job นะครับ ไอ้มันเรียกว่าอะไรอะ Cloud Scheduler นะครับของ Google แล้วก็เอาสิ่งนี้มารันให้ไอ้สคริปต์ Python เนี้ยมันรันไปได้เรื่อยๆ ให้ไม่ติดอะไร สุดท้าย solution นี้มัน simple มาก มันแค่ เรียก API ดึง Data มาจาก source แล้วให้มันสรุปตามสิ่งที่เราอยากจะให้มันสรุป แล้วเราก็ หาทางให้มัน run in batch ให้ได้ อันนี้จะเป็นมุมเริ่มต้นแล้วกัน จริงๆ มันมี area มากมายที่ผมจะ cover ได้มากกว่านี้ครับ มันจะมี area ตั้งแต่พวก monitoring ยังไงหลังมัน deploy แล้วในแต่ละจุด แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นintroductory แล้วก็เป็นแบบ teaser แล้วกันว่าการที่ผมหยิบปัญหาอันนึงละแล้วมาแก้เนี่ยผมจะแก้ยังไงให้กับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ แล้วสำหรับใครที่มีไอเดียครับอยากจะให้ทำอะไรแบบนี้อีกก็บอกได้ในคอมเมนต์ วันนี้ผมลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ